ครับ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับอยู่ในหน้าเกมของ Dead Rails นะทุกคนนะฮะ หรือว่ารางตุยนั่นเองทุกคน ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามหาม้าใหม่ดีกว่าทุกคน เออ เห็นมีม้าใหม่ใช่ไหม ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นอยู่พักหนึ่งนะ หลังที่อัปเดตตัวรถไฟไปใช่ป่ะครับ มา ก็อาชีพที่เลือกเล่นนะฮะ เป็นอาชีพลูกรักของมิสซีเองนะฮะ ก็ Survival Survival มาทุกคนตามหาม้าใหม่นะครับ ก็ตัดมาที่ สามหมื่นห้าพัน เมตรเลยทุกคนนะครับ รู้สึกว่าจะไม่เจอนะครับ อืม เดี๋ยวนะ ใช่ปะ แปลกๆปะพี่โต พี่โตสี่ตัวห้าตัวนะครับ ปกติจะไม่เห็นอยู่เยอะขนาดนี้นะ อืม ปกติจะไม่เห็นอยู่รวมกันเยอะขนาดนี้ทุกคน เนี่ย วิ่งมาหาสี่ตัวนะครับ วิ่งมาหาสี่ตัวแล้วก็รู้สึกว่า จะอยู่ทางนู้นอีกตัวหนึ่งปืนไฟฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปืนใหม่ลงมา เอาปืนใหม่ลงมาเล่นนะครับ กะว่าจะเอาปืนไฟฟ้ายิงสักหน่อยนะฮะ แต่ว่าไม่น่าเสี่ยง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนม้าเราด้วยทุกคน แล้วตอนนี้มืดแล้วด้วยนะฮะ เออ ตอนนี้มืดแล้วด้วยนะฮะ อ่ะ ก็ พีซีเองทุกคนนะฮะ เผื่อใครจำเสียงไม่ได้นะ จังหวะนี้คือเป็นหวัดนิดนึงนะฮะ <laughs> เมื่อวานมีคอมเมนต์บอกว่าพี่เสียงเปลี่ยนไปหรือเปล่านะฮะ เสียงไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนไม้ด้วยนะ แค่ หวัดเป็นหวัดหวัดลงคอแค่นั้นเองนะฮะ เออ นั่นไง นั่นไง มันอยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งทุกคน ตอนนี้โอเค คืนพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะครับ อืม ก็ต้องรอตอนเช้าอ่ะ อืม ต้องรอยันหว่างนะฮะ เนี่ย เป็นไง ตอนนี้นะครับ จากรถไฟที่เร็วที่สุด แต่ว่า เปราะบางที่สุด หรือว่าพลังป้องกันต่ำที่สุดนะครับ พี่ก็สามารถทำให้มันกลายเป็นรถไฟที่ป้องกันหนาแน่นที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ เออ เป็นไง นะฮะ แค่เอาแผ่นเหล็กมาแปะให้มันเป็นมุมทะแยงนะครับ ประมาณ สี่สิบห้า องศาแค่นั้นเองทุกคน พวกพี่โตพวกซอมบี้ก็ไม่สามารถปีนขึ้นมาได้แล้วนะครับ เออ แต่งแบบง่ายๆเลยตอนนี้ อ่ะ เนี่ยแค่นี้เองทุกคน แต่รู้สึกว่าข้างหน้ามันจะมีรูโหว่ๆอยู่นิดนึงนะครับ รูตรงนั้นซอมบี้มันอาจจะปีนขึ้นมาได้นะ เออ มันจะมีรูข้างหน้าอยู่โหว่ๆนิดนึง นั่นน่ะ มันวิ่งมาแล้วปะ เออ มันวิ่งมาแล้วทุกคน ใช่ไหม มันคือม้าใหม่ปะ ม้าใหม่แหละ เออ มีวิ่งวิ่งด้วยนะฮะ มีเอฟเฟกต์วิ่งวิ่งด้วย แต่ไม่น่าจะใช่ม้าที่เราต้องการนะ ม้าที่เราต้องการรู้สึกว่ามันจะเป็นตัวเขียวๆปะ เออ มันจะเป็นตัวเขียวๆนะฮะ อันนี้เป็นตัวขาวๆ มันม้าอะไรวะ เดี๋ยวต้องรอเช้าอะ ลงไปตอนนี้อันตรายนะฮะ เพราะว่าพวกพี่โตน่าจะอยู่เต็มรถไฟเลยตอนนี้นะฮะ อยู่รอบๆรถไฟกันเต็มเลยดูดิ <laughs> อันตรายล้อมรอบอยู่ตรงรถไฟนะฮะ ลงไปอาจจะมีตุยไม่อยากเสียน้ำมันงูด้วย นี่ไง น่าจะเยอะนะ เพราะเสียงคือแบบว่าพี่โตคำรามแบบรอบรถไฟเลยอะตอนเนี้ย อยากจะเปิดเสียงให้ฟังนะฮะ <laughs> แต่เปิดไม่ได้ <laughs> เนี่ย เต็มรถเต็มรถไฟเลยทุกคนล้อมรอบรถไฟเลยดูดิ ตาแดงๆนะฮะ อืม ปืนนี้ก็ปืนใหม่ด้วยดี แต่ว่าข้อเสียของปืนนี้คือแบบกระสุนมันน้อยไปนิดนึงนะฮะ กระสุนน้อยไม่เท่าไหร่นะฮะ เติมลูกกระสุนโคตรช้า เออ เช้าแล้วเช้าแล้ว นั่นไง อืมยิงทะลุไปดิ นี่ไงทุกคน ม้าใหม่ ไม่ไม่น่าจะใช่ม้าสายฟ้านะ มันม้าอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โตน่าจะหมดแล้วนะทุกคน นะฮะ ม้าใหม่นะครับ นี่ครับ ม้าแห่งความตายทุกคน ม้าใหม่ที่เราต้องการหานะครับ ตัวแรกเจอแล้วทุกคน เดี๋ยวนะ พอขี่ปุ๊บ มันติดสถานะเปียกน้ำตาเทวดาว่ะ น่าจะแลอยู่ไหมตรงนี้ ดูดิ พอยกแล้วมันมีเสียง มันมี มันมีแสงวิ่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 งด้วยนะฮะ เออ น่าจะแพงปะ มันทำอะไรได้วะเนี่ยมันตัวนี้ อ่ะ เดินทางกันต่อทุกคนนะครับ ตอนนี้เดินทางมาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เมตรนะฮะ จะจบเกมอยู่แล้วอะ เราได้ม้าสายฟ้ามาตัวหนึ่ง แต่ม้าที่เราต้องการยังไม่เจอเลยทุกคน ม้าที่มันสามารถชุบชีวิตได้อะครับ เออ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ปะ ใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหม โอเค เจอแล้วทุกคน นี่แหละ ม้าตัวนี้แหละที่เราจะจะเอานะฮะ มันเป็นม้าเขียวๆเว้ย นี่แหละ นี่แหละ ม้าเขียวๆ ใช่ปะ ใช่เลย ใช่เลยนะฮะ มันเป็นม้าโรคระบาดปะ ม้าตัวนี้นะฮะ อ่ะ เอาดิ เอาดิ พี่โตก็ใจร้อนเหลือเกินนะฮะ หมายจะเอาเราให้ตุยให้ได้นะตอนนี้นะ อ่ะ ลงมาเลยแล้วกัน อุ้ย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 โดน โดนว่ะ เป้งเข้าไปดิ เฮ้ย นัดเดียวจอดเลยนะฮะ จังหวะนี้คิดว่าเจ๋งเหรอ คิดว่าเจ๋ง <laughs> โดน โดนไปเม็ดเดียวเองนะฮะ เข้าที่หัวทุกคน อ่ะ พี่โตก็หมดแล้ว เดี๋ยวเก็บพี่โตไปเป็นหนูทดลองเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ น่าจะสังเกตง่ายๆนะทุกคน สำหรับพวกม้า ม้าวันสิ้นโลกใช่ไหม ไอ้พวกนี้เป็นม้าใหม่ใช่ไหม เออ ไอ้พวกม้าใหม่น่าจะสังเกตง่ายๆคือแบบว่า ถ้าเจอมันเนี่ยสังเกตให้ดีๆนะ คือแบบว่าจะเจอพวกพี่โตอยู่กันแบบเป็นฝูงๆนะ อยู่กันประมาณห้าตัวนะครับ สังเกตง่ายๆ มาครับ ตอนนี้ก็ได้ม้าที่เราต้องการแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปลุยในป้อมคาวบอยกันเลยดีกว่าทุกคนมา ตอนนี้เราก็ถึงป้อมคาวบอยแล้วเว้ยเฮ้ย เราจะขับขี่เข้าไปแบบนี้เลยทุกคนนะฮะ ฝ่าป้อมคาวบอยฮะ เหมือนเดิมนะฮะ เมื่อเข้ามาเขาก็ต้อนรับเราแบบอบอุ่นทุกคนนะฮะ ฝ่าดงกระสุนเข้ามาแบบนี้เลย นี่ไงก็มาดิครับ โอ้ พวกเอง พวกเอง พวกเองต้องไปฝึกยิงมาใหม่อีกนิดนึงนะ เออ นี่ไง เอาเดมาดิ โดนเข้าไปดิ เนี่ยฮะ บุกเดี่ยว <laughs> บุกเดี่ยวทลายแก๊งโจรทุกคน อ่ะ เก็บมา เก็บมา เดี๋ยวเก็บมากองครับ เดี๋ยวเก็บมากอง เก็บมากองกองวางๆเอาไว้ เก็บมากองกองวางๆเอาไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เดี๋ยวเราจับชุบทีเดียวเลยนะฮะ ม้าเราก็พร้อมแล้วตอนนี้ รู้สึกว่าตอนนี้ม้าขาวมันจะบั๊กด้วยนะ หยิบไม่ขึ้นทุกคน เออ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ น่าจะบั๊กนะจังหวะนี้ อ่ะ ก็อันนี้คือกองคาร์บอยทุกคน เดี๋ยวเราจับแยกกองให้มันเรียบร้อยนะครับ คาร์บอยมีกี่ตัววะ อ่า คาร์บอยมีสิบตัวปะ เออ คาร์บอยมีสิบตัวครับ แล้วก็พี่โตมีห้าตัวเนาะ อ่ะ เดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะกลางคืนปะ เอาม้าลงมาก่อนทุกคน เดี๋ยวรอกลางคืนก่อนไหม รอกลางคืนแล้วเราค่อยค่อยลุยไหม ขอให้มันเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงนะฮะ เราจะได้เก็บพี่โตทุกคน มันคือซอมบี้ว่ะ อืม เอามันขึ้นมาทางนี้ได้เห็นไหมเนี่ย รูตรงนี้นะฮะที่บอกนะ เออ มันขึ้นมาตรงนี้ได้นะ แต่ได้ขึ้นขึ้นมาได้น้อยทุกคน อ่ะ คืนนี้แหละนะฮะ เดี๋ยวเอาเราเราสร้างกองทัพซอมบี้ก็ได้ ดูดิ ซอมบี้มันเยอะมากเลยนะ มันเยอะขนาดว่ามันวิ่งชนรถไฟเรารถไฟเราขยับได้อะทุกคน เออ คิดว่าไงอะเยอะไม่เยอะอะเยอะป่ะ เยอะดิ มันวิ่งชนรถไฟรถไฟขยับอะเนี่ยคือแบบถ้ากระโดดลงไปยังไงก็ตุยนะฮะ เดี๋ยวเก็บราวตากผ้าแล้วก็กินน้ำมันงูวิ่งก่อนนะฮะ เดี๋ยวดูความเยอะของฝูงซอมบี้ทุกคน ดูดิ เยอะปะเยอะกว่าหมู่บ้านใหญ่ทั้งหมู่บ้านอีกนะ <laughs> ดูดิ โคตรเยอะ เป็นไง ไปอย่างเดียวเลย อ่ะ นี่ได้อีกกองหนึ่งทุกคนนะฮะ นี่แหละคือแผนที่วางเอาไว้นะฮะ จริงๆ ถ้าเป็นพี่โตก็น่าจะดีกว่านี้นะ อ่ะ แต่เป็นพวกซอมบี้ก็ไม่เป็นไรทุกคน เยอะ เยอะดีเหมือนกัน นี่ไง มาเป็นกองเลยฮะ คาร์บอยสิบตัว พี่โตห้าตัวนะครับ แต่ว่าซอมบี้ไม่รู้ว่ากี่ตัว <laughs> ซอมบี้แม่งโคตรเยอะ ดูดิ เยอะเกิน ไม่ขอนับแล้วกันทุกคน เดี๋ยวจับมาเป็นกองกองก่อน อ่ะ เดี๋ยวจับมันกองดีๆก่อนแล้วกันนะ เก็บใส่กระเป๋าแล้วก็จับกองเป็นภูเขาเลยจังหวะนี้นะฮะ อ่ะ เก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมานะ แล้วก็จับกองดีๆทุกคน เวลาชุบมันจะได้แบบขึ้นมาแบบพึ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 บนะฮะ อ่ะ อ้าว ลอยอีกแล้ว เก็บราวตากผ้าก่อนทุกคน จริงๆมันคือสายล่อฟ้านะ อ่ะ มาฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาม้าชุบชีวิตมา แล้วก็จับมันชุบชีวิตซะให้เรียบร้อยทุกคน เนี่ยฮะ เฮ้ย ใช่ป่ะเมื่อกี้ แค่เดินผ่านมันก็ชุบแล้วเหรอ นี่ฮะ ฝูงซอมบี้เรา เป็นไง ลุกขึ้นมาจากความตายเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ปลุกมันขึ้นมาเรียบร้อย อ๋อ จริงด้วยนะฮะ เมื่อกี้ เออ ฝูงคาวบอยนะฮะ เราวิ่งผ่านเฉียดนิดเดียวเองอ่ะ มันลุกขึ้นมาหมดเลยอ่ะ สิบตัว โคตรตึงอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับแท่นสะพานดีกว่าทุกคนเปิดสะพานดีกว่าฮะเราได้กองทัพเราแล้ว ที่เหลือก็ลุยกับเทสลาเลยจังหวะนี้นะฮะ ไปเพื่อน น่าจะมาแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเราขี่ม้าตรงนี้ไปทุกคนม้าฟ้าผ่านะฮะ ยังไม่รู้ว่าอ๋อ อีหยังวะ แค่ขี่มันก็ผ่าแล้วเหรอ ใช่เหรอเพื่อนม้าตัวนี้มันไร้ประโยชน์มากนะฮะ อ่ะพี่โตเราวิ่งไปนู้นแล้วตัวหนึ่งนะ อ่ะวิ่งมาอีกสี่ วิ่งมาอีกสามโอ้โหอีกตัวหนึ่งติดติดซอมบี้อยู่ทุกคน แล้วจะไหวไหมเนี่ยฝูงพี่โตสู้กับฝูงฝูงโจรนะฮะฝูงโจรก็คือฝูงคาวบอยนั่นแหละทุกคน ดูดิ ไหวปะคิดว่า ไม่น่าไหวนะ เออพี่โตโดนลุมยิงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เราขี่ม้าชุบชีวิตดิชุบได้ปะ ได้ไหม ลุกเออลุกอยู่ลุกอยู่แต่ใช้เวลานานนิดนึง ลุกมาแล้วลุกมาแล้วลุกมาแล้วนี่ไง ลุกมาแล้วลุกมาแล้วเออ เฮ้ยเทล่ามาแล้วเทล่ามาแล้วเทล่ามาแล้ว นี่ฮะ เหมือนมันเป็นม้าที่แบบปกคลุมไปด้วยโรคระบาดอะทุกคน เออเราต้องแบบว่าไปยืนแช่นิดนึงนะฮะเพื่อปลุก ปลุกพวกซากศพนะฮะเห็นไหม เออมันจะมีหมอกเขียวๆอ่ะปกคลุมซากศพอ่ะ <laughs> มันจะมีหมอกเขียวๆนะครับปกคลุมซากศพอ่ะแล้วศพมันก็จะลุกขึ้นมาดูดิ หวดกันมันเลยนะพวกเองอ่ะ นะตื่นไหมเอ้าพี่โตแม่งกระเด็นมาถึงนี่เลย <laughs> โดนเทสลาหวดกระเด็นมาถึงนี่เลยเมื่อกี้ อ่ะเรามาดูมวยต่อทุกคน เนี่ยฝูงซอมบี้ยังอยู่ในเมืองอยู่เลยนะฮะ ไหวปะไม่น่าไหวนะ ไม่น่าไหวเราก็ไม่ได้เอาราวตากผ้ามาด้วยดิจังหวะนี้ โดนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้ามาอย่าเข้าโอ้ยกระเด็นกระเด็น <laughs> สภาพเอา แล้วมันวิ่งวนกันอีกแล้วอะไรครับเนี่ย โอ้โห อ่ะสนุกไปนั่น พี่โตก็จะตุยแล้วอืมเทสลายังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยคนดู เกินไป ดูดิ อ่ะฮะ ยังไงอ่ะพี่ชายต้องช่วยไหมเนี่ย เอ้ยแต่ว่า มันโดนพี่โตวิ่งวิ่งวนอยู่ก็ทำ damage ได้เหมือนกันนะเทสลาเลือดลดอยู่ทุกคน อ่ะ ไปไปไปเราไม่อยากดูมันวิ่งวนนะฮะเดี๋ยวเราล่อมันเข้า ป้อมเลย มามามาอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเฟี้ยง มันเฟี้ยงก้อนทองแดงโดนตูดม้าว่ะม้าเลือดลดเลย นี่ฮะฝูงซอมบี้เราไปแล้วทุกคน เรียบร้อยเอ็งโดนลุมกระทืบแล้วจังหวะนี้ ใส่เดี่ยวเราไม่สู้นะฮะหมาหมู่เราได้หมดจังหวะนี้ เนี่ย ดูดิ โอ้ย เฮ้ย โอ้โห เหลืออีกเท่าไหร่วะนะห้าสิบวิหรอ เนี่ยฮะเขาเรียกว่าตายตอนจบของแท้ <laughs> อ่ะไม่เกิดละกันทุกคนนะฮะเสียดาย Robux นะฮะ Robux โรบูด โอ้ย ของแท้ฮะเขาเรียกตายตอนจบของแท้ฮะแบบนี้ โอ้โห อ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคนเกมนี้นะฮะโอ้โห เศร้าเลยนะฮะตายแบบนั้น เรามาดู quest รายสัปดาห์หน่อยแล้วกันไม่ได้เข้ามานานนะก็คือค่าสองร้อยเสร็จแล้วทุกคนแล้วก็เหลือเก็บเงินในครบ หนึ่งหมื่น นะฮะแล้วก็ quest ที่สองนะหรือว่าอันกลางเนี่ยมันต้องชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับเกมนี้นะเออตายจอนจบว่ะทุกคนอ่ะไว้เจอกันครับสวัสดีครับ